ห้างอะไรอากาศเย็น ห้างอะไรวะ เซ็นทรัลชิดลม ดาราคนไหนน้ำท่วมแล้วไม่จม ดาราอะไรของมึงน้ำท่วมไม่จม นัดมีเรือ เรือพ่อ วันก่อนครับ ทำไมครับ ไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี ผมต่อแถวนะ แต่ไม่รู้ทำไมโดนด่า ใครด่าครับ ก็ตอนช่วยหยิบของให้ชาวต่างชาติ อืม ข้างหน้าครับ เขาด่าว่าอะไร เขาบอกว่าแซงคิวแซงคิว เขาบอกว่า thank you ลมกลัวอะไร กลัวอะไรวะ กลัวน้ำเพราะน้ำอัดลม ปลาอะไรชื่อยาวที่สุดในโลก ปลาอะไรวะ ปลาเจราจาริยาฮนตี แม่ ผมมีแฟนแล้วนะ แล้วเรียนที่ไหน ก็ที่เดียวกันกับผมแหละแม่ เรียนเก่งด้วยนะแม่ แม่เงียบทำไมล่ะครับ มึงเรียนเตรียมทหาร ครูอะไรใช้ปากกาด้ามเดียว ครูอะไร ครูวันเพ็ญ
ได้ยินว่าคุณถูกลอตเตอรี่ ผมเลยอยากมาหาคุณ
น้องมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
เรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
น้องเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว
พี่ก็เคยผ่านมาแล้วเหมือนกัน คืนก่อน ทำไมครับ คืนก่อนครับ ทำไมล่ะเฮ้ย คืนก่อนสิ อะไรของมึง เงินที่ยืมไปคืนก่อน ถ้าจะปริ้นให้สั่งเป็นกุ้งหมูไก่แทน ทำไมเหรอหมึกหมด ต่อไปเป็นช่วงพยากรณ์อากาศ
อาทิตย์ส่องแสงตะวันสุดพลังมหาศาล
เบียร์สิงห์เป็นเพศอะไร เพศอะไรวะ เพศที่สามเพราะเขียนว่า สิงหา อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์ มันคืออะไรอันเฟดไดโนอาทิตย์ ผู้หญิงอะไร มีความต้องการสูง ผู้หญิงหื่นผิดแล้วไอ้หนู ผู้หญิงลามกไม่ใกล้เคียงเลย แล้วมันผู้หญิงอะไรฟะ ผู้หญิงเตี้ย ใต้สะพานมีจระเข้สัตว์เดินผ่านไปผ่านมาถูกกินหมด มีวันหนึ่งหมูเดินผ่านทำไมถึงไม่โดนกิน จระเข้อิ่มมั้งจระเข้เป็นอิสลาม ในห้องน้ำอะไรน่าสงสารที่สุด ไม่รู้ดิอะไรอะโธ่ส้วม นครรออะไร รอกรุงเทพเพราะกรุงเทพมหานคร ห้องอะไรไม่รับคนจีน บอกข้ามาสิห้องอะไรแอนาคิน ห้องรับแขกปลาอะไรขี้ไม่ออกวะ ปลาอะไรวะ ปลาสร้อยตอนไอแซคนิวตันรู้อะไรเมื่อแอปเปิลตกลงมายังที่เขานั่งแรงโน้มถ่วงโลกไงผิดผิดเหี้ยอะไรกูเรียนมา รู้ว่าเขาไม่ควรไปนั่งที่นั่น ดีนะที่ไม่ใช่ลูกมะพร้าว มีกษัตริย์อยู่องค์หนึ่งได้ไปเจอกับเด็กหนุ่มแล้วไงครับ จึงตรัสถามว่าอายุเท่าไหร่ เด็กคนนั้นก็ตอบว่า สิบเจ็ด และถามกษัตริย์กลับว่าอายุเท่าไหร่ กษัตริย์ตอบว่า สี่สิบห้า สิบปีต่อมากลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วไงต่อครับ กษัตริย์ก็ถามเด็กหนุ่มคนเดิมว่าอายุเท่าไหร่ เขาตอบว่า ยี่สิบเจ็ด แล้วเด็กหนุ่มคนนั้นก็ถามกษัตริย์กลับว่าท่านล่ะอายุเท่าไหร่ กษัตริย์ก็ตอบเหมือนเดิมว่าอายุ สี่สิบห้า กษัตริย์เป็นแวมไพร์เหรอเปล่าเพราะกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืน